เฮ้ย นี่เราอยู่ตรงไหนกันเนี่ย เรามาอยู่ที่ไหนกันอ่ะ
ผมว่า เราไม่ได้มายุคจอมพลปนะครับ เราหลงยุคมายังยุคของจอมพลสฤษดิ์ เรามาทางนี้ก่อนดีกว่าเรามาทางนี้ก่อนดีกว่าครับรีบมานี่เถอะ
งั้นเราไปไหนกัน
เฮ้ยเราเข้าไปนี้ก่อนแล้วกัน
โอ้เหนื่อยเหนื่อยพักพัก
อ่ะเดินเดินเหนื่อย
มากเลยอ่ะ
เดินมาตั้งไกล หลงยุคมาตั้งไกลเนี่ย
โอ้สมัยนี้นี่ทันสมัยเนี่ยมีบาร์มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วอ่ะ
เออดีเนาะคล้ายๆสมัยเราเลยเนาะ
นี่ร้านอาหารเหรอ
อืม
อุ๊ยมี
น่าจะ
อุ้ยมีเหล้าด้วย
อาหารยอดนิยม our favorite ด้วย
Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick.
ในช่วงประมาณ พ.ศ. 2499 ถึง 2500 นั้น เรารู้จักกันในช่วงของอันธพาลครองเมือง ซึ่งเป็นช่วงที่บ้านเมืองเต็มไปด้วยวัยรุ่นที่เติบโตมาหลังยุคที่จอมพล ป.ต้องการให้เพิ่มประชากร ดังนั้นข่าวหนังสือพิมพ์ในยุคหลังจอมพลสฤษดิ์ทำการรัฐประหารนั้น จึงมักมีข่าววัยรุ่นตีกัน จนเป็นที่รู้จักกันว่ายุคอันธพาลครองเมือง
ข้าวผัดอเมริกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ถิ่นกู พวกมึงใครอะ
ขอโทษครับคือเราหลงยุคมาครับเรามายุคนึง
หลงยุค รู้ไหมนี่ยุคไหนแล้วมันหลงยุคอะไรอีกฮะ
แล้ว
นี่ก็ยุคจอมพลสฤษดิ์ไง ไม่รู้จักเหรอฮะนี่
นี่จอมพลสฤษดิ์เหรอ
จอมพลสฤษดิ์ด้วยอย่างที่บอกว่า
ทำเป็นโง่ไปได้
เห็นไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
นี่รู้ไหมกูใคร
ใครอะครับ
ไม่รู้อ่ะ
อิทธิพลแถวเนี้ยขายใหญ่เลยนะเว้ยรู้ไหม
นี่เหรอ
นี่ไม่เคยเห็นหน้าเลยเนี่ย
ภาพเหรอครับ
อยากมาเป็นลูกน้องไหม
ก็ดีนะครับแล้วไอ้ลูกน้องจะได้กินข้าวฟรีหรือเปล่า
มางั้นเธอมาสาวๆถอย นั่งมาคุยกันหน่อยละ อ่ะ ไหนๆน้องใหม่วันนี้เดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวผัดอเมริกันแล้วกัน เขากำลังฮิตข้าวผัดอเมริกันไงเขากำลังฮิตอยู่ตอนนี้อุ้ยไม่รู้จักอีกแล้ว
เลี้ยงอะไรนะ ข้าวผัดอเมริกันมันยังไงอะ
มันก็คือข้าวผัดที่เขาเอาไทยกับอเมริกันมาผสมกันไงมีของแบบพวกไส้กรอกของอเมริกันผสมกับข้าวอย่างนี้ไง
อ๋อ
เออเดี๋ยวนี้เขาฮิตกันจะตายปะโถ
มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับที่มาของข้าวผัดอเมริกันอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกกล่าวว่าเกิดจากคุณหญิงสุรีพันธ์ มณีวัฒน์ ที่นำไข่ดาว ไส้กรอก มาประยุกต์ขณะที่เป็นผู้จัดการร้านอาหารในสนามบินดอนเมือง ส่วนเรื่องที่สองกล่าวว่าเกิดจากพ่อครัวชื่อโกเจ็ก คิดค้นเพื่อบริการทหารอเมริกันที่มารบในสงครามเวียดนาม ช่วงพ.ศ. 2500 ถึง 2518 โดยตั้งฐานทัพในจังหวัดนครราชสีมา จนได้รับความนิยมไปทั่วประเทศ
อ่ะ เดี๋ยวสั่งเขาข้าวผัดอเมริกันตะกี้กูสั่งให้พวกมึงละเดี๋ยว เล่นเพลงให้ เพลงโปรดของข้าเลยรู้ไหม เพลงโปรด B9 เคยฟังหรือเปล่าเพลงนี้ลองฟังดู
เพลงเนอะมันดูมันนอก
สมัยนี้เหรอ
ไม่เหมือนสมัยนี้แบบ
เฮ้ย
ไม่เหมือนสมัยกูแบบเกาหลีเลยเพลงเกาหลีฮิตจะตาย
อย่าลืมครับว่าท่านน่ะใหม่ที่ตรงมันบอ
MK <laughs> อะไร นี่คุยอะไรกันจอมพลคงจอมพลปอตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ยุคนี้เป็นยุคอิสระชนคนเดินทางที่เรียกว่าฮิปปี้ และก็เป็นช่วงปลายยุคทองของเอลวิส เพรสลีย์และเดอะบีเทิลส์ จะเห็นว่าเพลงในยุคนี้ได้รับอิทธิพลมาจากอเมริกันอย่างมาก เพราะทหารอเมริกันที่มาตั้งฐานทัพในประเทศไทยได้นำเทรนด์เข้ามาในไทยด้วย ทำให้คนไทยเริ่มแต่งตัวตามแฟชั่นและฟังเพลงสากลในยุคนี้
เออกินมั่งเยอะละ
อิ่มมากขอบคุณมากครับขอบคุณพี่มาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้นิดนิดจิบจิบโอ้ยแบบ ช่วงนี้กูก็แย่เหมือนกันเนี่ยฮะ
นี่เรียนที่ไหน ช่างกลปทุมวัน
โอ้ยเรื่องเรียน
อุเทนถวาย
จะไปพูดถึงมันเนี่ยรู้ไหม สมัยเนี้ยจอมพลสฤษดิ์เขาโอ้ย นโยบายเข้มงวดเข้มงวดจะทำอะไรแต่ละอย่างนะ เหนื่อยจริงๆเลย กังมีเรื่องนู่นเรื่องนี่พูดง่ายกับเผด็จการนั่นแหละ
จอมพลสฤษดิ์ได้ทำการรัฐประหารครั้งที่สอง แล้วดำเนินนโยบายเผด็จการ เพื่อจัดการเรื่องความวุ่นวาย ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง รวมถึงพัฒนาประเทศด้วยเงินทุนจากอเมริกา นโยบายที่โด่งดังได้แก่สามเรียบ หมายถึง จับเรียบ ฆ่าเรียบ และเผาเรียบ มาตรา 17 ที่ให้อำนาจแก่ผู้นำ และมาตรา 21 ที่ประหารใครก็ได้ โดยอ้างว่าเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประเทศชาติ
โอ๊ยเบื่อ วันนี้เดี๋ยวกูจะไปผับอยากไปกันเปล่า
ครับสมัยนี้มีผับด้วยเหรอครับ
มี
มีเยอะเหรอครับ
มีทั้งเยอะโหยเนี่ยเดี๋ยวจะไปคลายเครียดไปยิงซะหน่อย
ไปด้วยครับ ขอไปด้วยนะครับอยากไป
เออ
มายุคนี้ทั้งทีแวะไปเที่ยวผับกันดีกว่า
มาเดี๋ยวพาไปเองที่เด็ดๆมา
ทองหล่อนะ
อะไรพูดอะไรกันทองหล่อ
ป่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับ
เปล่าครับไม่มีอะไรครับ
มาไม่เนี่ยเดี๋ยวพาไปเลี้ยงเอง นี่ยังไม่เมานะ เฮ้ยเมาแล้วอ่ะ โอ้ย มานี่ต้องต่อยขวด
โค้กนะฮะจะเมาไหม
<laughs>
สมัยนี้มีโค้กด้วยอ่ะ ยอดเลยเฮ้ย
โอ้
แก้มป้อม
เฮ้ยเมาแล้วกู
เราลืมหรือเปล่าเราพาป้อมไปส่งที่ยุคของเขานะ
เฮ้ย
เฮ้ยรีบพาไปเร็วเออนะพี่
ไปแล้วเหรอ
แล้วครับขอโทษทีครับไปเร็วไปเร็วครับ
เอาคืนมา
ดิสโกเธคเป็นสถานบันเทิงที่นิยมมากในยุคนี้ เป็นที่สำหรับดื่มกินและเต้นรำ ซึ่งรับอิทธิพลมาจากอเมริกาเช่นกัน ในกรุงเทพมีแหล่งบันเทิงเช่น ถนนสีลม สาทร สุรวงศ์ ส่วนต่างจังหวัดที่มีชื่อคือฐานทัพของทหารอเมริกัน บริเวณสนามบินอู่ตะเภา จังหวัดชลบุรี เป็นต้น
แล้วนี่พวกเรา แล้วพวกเราอยู่ที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
ผิดยุคอีกแล้วเหรอ
โอ้ยไม่ได้กลับบ้านทุกทีล่ะ โห